Raptor นะครับแฟนเพจเรามาจัดชุดล้อยางใหม่ครับพี่หนึ่งจัดอะไรให้ไปดูกันครับมาดูเจ้าตัวล้อกันก่อนเลยครับผมเป็นล้อยอดฮิตของทางร้านนะครับ Black Rhino นะครับมาในรุ่น VOLL นะครับไซส์สิบเจ็ดนะครับคูณ แปดจุดห้า ครับออฟเซ็ตบวก ยี่สิบห้า ครับตัวนี้เป็นสี matte black นะครับ VOLL เนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะเด่นนะครับล้อจะเหมือนเป็นกระทะนะครับเป็นช่องแบบนี้นะฮะและดูดุดันนะครับเข้ากับโลโก้ Black Rhino ที่เป็นตัวแรกนะครับสกรีนเลเซอร์ด้านนอกนะครับว่า Black Rhino นะครับล้อ Black Rhino เนี่ยมั่นใจได้ในมาตรฐานการผลิตครับมีความแข็งแรงทนทานครับรับน้ำหนักได้วงละหนึ่งตันหนึ่งคุณมั่นใจได้นะครับส่วนตัวยางครับผมก็เป็นไซส์ยอดฮิตของทางร้านนะครับเป็น สองแปดห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ครับลูกค้าเปลี่ยนจาก วี เอฟ Goodrich เค โอ สอง นะครับมาเป็น Toyo Open Country เอ ที สาม ครับเพราะอะไรครับยาง Toyo Open Country เอ ที สาม เนี่ยสามารถทำความเร็วได้ดีกว่าครับยางมีน้ำหนักเบากว่าครับขับเกาะถนนมากกว่าครับให้ความนุ่มนวลแล้วก็เสียงรบกวนต่ำกว่าในห้องโดยสารครับลูกค้าเลยเลือกใช้ Toyo Open Country เอ ที สาม ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับเจ้า Ford Ranger Raptor คันนี้นะครับเป็นคุมโทนสีดำหมดเลยครับล้อ Black Rhino VOLL ครับยางเป็น Toyo Open Country เอ ที สาม ครับหล่อเข้มไม่ยื่นออกจากซุ้มครับพี่จ๋าไม่เรียกแน่นอนครับอย่าลืมนะฮะถ้าอยากได้ล้อหล่อๆแบบนี้ครับยางเท่ๆแบบนี้ครับนึกถึงเราครับ ป.ธนพัฒน์ สองพันสิบ ครับพี่หนึ่งและทีมงานยินดีดูแลครับเรามีด้วยกันสองสาขานะครับที่ลำลูกกาคลองสี่และชัยพฤกษ์ปากเกร็ดครับ